ย้ำกันอีกรอบ ถ้าลูกแบบไม่ได้ สี่สิบสี่ เสียงนี้ ไม่รู้อะไรคือสระเสียงสั้นเสียงยาว U U T H แบบไหน C H ต่างจาก S H ยังไง จำเสียงไม่ได้ ร้องเพลงไม่ได้ เลเวลหนึ่ง หรือจำเสียงได้แต่ผสมไม่ได้เลย ก็เลเวลหนึ่ง
Z Z This.
Z, Z, this.
Great job. Perfect.
แต่ถ้าเลเวลสองจะ struggle ที่กลุ่มกลุ่มสี่เนาะเรื่องของสระเสียงยาว สระเสียงยาวยังมีเยอะมากนะ สิบสอง เสียงหลักที่แบบ EngBrain จัดมาแบบ A E I O U U E O I R E A นะคะ คือมันเยอะมากจริงสระเสียงยาวเนี่ยต้องมาเรียนเลเวลสองเท่านั้น
What is it?
Er, I, fright.
Fright, fright, fright ตกใจ something like that, like really ตกใจ or something like that.
<laughs> D.
I
Five, define.
Defy, okay, defy ท้าทาย
และที่พลาดไม่ได้ก็คือเลเวลสามก็ต้องเป็นเด็กที่ผิดน้อยมากครูโบให้ผิดเต็มที่เลย ห้า คำนะคะ ถ้าผิดแค่ ห้า คำมาเรียนเลเวลสามไปด้วยกัน
B E D A birthday. T W E O twirl. F E S T Y thirsty. P U R P L purple.